วันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสอันดีนะครับที่พระคุณเจ้ารวมทั้งท่านนายอำเภอ แล้วก็ทุกส่วนที่มาวันนี้เรามาปันน้ำใจกันนะหลวงพ่อ นะครับมาปันน้ำใจให้กันในภาวะที่สถานการณ์เรา มีความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ถือว่าวันนี้ได้บุญได้กุศลร่วมกันใครที่มารับก็ได้มีความสุขใครที่ให้ก็มีความสุขต่างคนต่างมีความสุขซึ่งกันและกัน นะครับนอกจากที่อำเภอแม่ริมนี้แล้วที่หน้ากองพลทหารราบที่7ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 5 โมงเย็นนะครับก็จะมีการแจกข้าวกล่อง แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งที่นั่นด้วยครับก็กราบนมัสการท่านเจ้าคุณและก็หลวงพ่อด้วยนะครับที่หน้าพล7แจกทุกวันหลวงพ่อครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ก็แจกอีก มีศรัทธามีญาติโยมอะไรมาเยอะแยะเลยฮะอาจารย์ครับ
ครับผมกราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ ทุกส่วนราชการนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเป็นห่วงอย่างเดียวครับ นะครับ อย่าอยู่ใกล้กันนะครับ รักกันก็อย่าอยู่ใกล้กันนะครับ ก็ขอให้ต่อแถวกันโดยเว้นระยะห่างด้วยนะครับ เราได้ทุกคนนะวันนี้ท่านเจ้าคุณแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยออกมาของมาพอสมควรครับผมว่าเชื่อว่า ได้ทุกคนครับเพราะนั้นไม่ต้องรีบนะครับขอบคุณมากครับ
โตจะสุยทังรามจาริสุนาคาตังสุมัง สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห ยันโตโหนิยัง มานาทินัง โห นิยาโมเลสาเก มโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุเจงากาปะโตปมานติสุนะ กลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโหต จะสุเยทังราม ปทากินังมโนกัมมังปณิเทเตปทากินาปทากินังทิกตวา
คนที่ไม่มีคูปองให้รอนะครับไม่ต้องมายืนออเพราะใช้เวลาพอสมควรถ้าเราจะแจกคน
โนเอวังภวังวิชโยโหหิชยาสุชยมะ ปะเยทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรม วาจากรรมังปทากินัง
ที่เราบอกเราจะยังไม่แจกนี่ท่านคงยืนจนถึงวันพรุ่งนี้อะเนาะ ก็ดูสิเนี่ยท่านทำไมไม่ถอยหลังล่ะครับขอความ
คนไหนแจกไม่ทันนะครับรอแป๊บหนึ่ง
นะครับขอรอบเดียวนะครับไม่วนกลับมานะ
พี่จอน มีบัตรไหมใครมีบัตรชูบัตร ไปข้างในเลยครับ ข้างใน
ขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ครับรถที่จอดอยู่หัวมุมนะ หัวมุมตรงทางเข้าอำเภอนะครับรถที่จอดอยู่คันสีขาวกับสีดำนะจราจรมาแจ้งว่าขอท่านย้ายรถนิดนึงนะครับเกรงจะเกิดอันตรายครับ
รับเลยครับโต๊ะละสองท่านครับรับเลยตรงนี้ก็ได้ครับแม่ ข้างนี้เลยครับข้างนี้เลย
ครับมีบัตรถอยยาวเป็นแถวเดียวครับถอยยาวมีบัตรถอยไปเลยครับ
ถอยนะครับถอยเลยยาวห่างหนึ่งแขนนะครับ
ครับ
เอาแขน
สำหรับผู้ไม่มีบัตรถอยไปครับ นะครับ
เข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยครับ
ฝากคน ไม่มี ฝากถอยนิดนึงฝากคนละหนึ่งแขนครับเดี๋ยวให้จัดเรียบร้อยก่อน
ขอความกรุณาทุกท่านรับของและกลับบ้านนะครับ บัตร แถว3 4ลุกครับ โต๊ะละสองคนครับ แม่ไปขวา กลางไปซ้ายครับไปซ้ายเลย1 2 3มอบ
แถว3แถว4ลุก10ต่อไปครับเชิญครับ ไหวไหมลูก ถ้าไม่ไหวแบ่งออกครึ่งถุง เดี๋ยวว่าเราจะไปตามเอาคืนที่บ้านนะฮะ
มีบัตรไหมครับมีบัตรมี
ลูกไหนมาบ้านไหนลูก
เอาแถวที่4ที่5ลุก
มาเลยครับอีก
ที่5 6ลุกครับเอาของสำนักพระพุทธเข้าบ้านเขาบอกว่าเป็นเจ้าภาพ นะครับเชิญเลยครับขอเชิญ นะครับ นะ ใจเย็นท่านเจ้าคุณแม่
ที่ยื่นให้นี่ก็มองอยู่นะว่าน้าซ้ำกันหรือเปล่า
ซ้ำค่ะ สามรอบแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรอยากได้เราก็ ว่าเป็นคู่รัก
ลุกครับ
หนูไปเอาเงินนะลูกหนูยกข้าวไม่ไหวนะคะ
เอานี่
มา
ไม่อยากได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีหลัง ใช้แรงงานเด็กกฎหมายค่ะ
โอ้โห ชุดสุดท้ายทำแถวผมพังแล้วอ่ะ
ไปท้ายเลยครับไปท้ายเลย ไปท้ายนะครับ โต๊ะละสองโต๊ะละสองนะครับ เอา ไอ้ทวนหมดหรือยัง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง เอาล้างมือที่เหลือนั้นล้างมือ ใครยังไม่ล้างยกมือ เอาล้างมือ
ข้าวสารด้วย
เดี๋ยวค่อยเรียก
จะเรียก
เอา
ข้าวสารด้วย
เมตตานะครับ
นี่เอานี่ด้วยข้าวสารด้วย แจก นั่นด้วยข้าวสารด้วย
เอา
ไปละขึ้นรถหมดแล้ว เอา
เอาลูกครับ
สุดท้ายรอเมินรอเมินนี่ด้วยข้าวสารด้วยฟังนี่ฟังเขาอ่ะ
ไปโต๊ะท้าย
ไม่ต้องหวงแจกเลย เนี่ย
ชุดสุดท้ายนะครับอีก2ท่านนะครับ
แจกข้าวสารด้วยอันนั้นด้วย
เอาเลย
ข้าวสารด้วย
เอา
ข้าวสารด้วยถุงนี่ด้วย
เอาไป